สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับรายการ Pk พาเที่ยวประจำสัปดาห์นี้พาทุกท่านมาดู สถานที่ปั่นจักรยานออกกำลังกายของจังหวัดบึงกาฬแห่งใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเขาเปิดให้บริการนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะมาปั่นจักรยานหรือมาวิ่งหรือมา ออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในภาพรวมกันว่าเป็นยังไงนะครับ
อ้าวกลับแล้วเหรอครับ <laughs>
โอเคครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับตั้งอยู่นะครับใกล้ๆกับ สวนสาธารณะบึงกาฬนะครับตัวเก่านะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เขาได้ทำการ เขาเรียกว่าบูรณะนะครับเพื่อจะให้กลายเป็นสวนสาธารณะแห่งที่สองนะครับแล้วก็จะมีเส้นทางปั่นจักรยานเส้นทางวิ่งนะครับเพื่อให้ เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่อยู่ ข้างกันกับตัวบึงเก่านะครับก็ตัวนี้ก็ ระยะทางนะครับรวมๆเท่าๆกันก็จะน่าจะประมาณสัก สามกิโลเมตรนะครับสองเมตรสองกิโลแปดหรือว่าสามกิโลแปดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เราพาทุกท่านนะครับมาปั่นกับทีมงานเสือผู้กระแตนะครับซึ่งเป็นทีมงานของผมเองนะครับที่ปั่นออกกำลังกายกันเกือบทุกวันแล้วก็ออก ปั่นตามจังหวัดต่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูบรรยากาศในภาพรวมว่า สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นยังไงและก็น่าปั่นไหมนะครับแต่เท่าที่เราดูแล้วนะครับ มันน่าจะเกิด อะไรสักอย่างที่ทำให้ถนนมันแตกนะครับแล้ว รู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าปั่นเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูในภาพรวมกันก่อนนะครับว่าสถานที่นี้เป็นยังไงเนาะ
ทีมงานไปแล้ว นี่ตรงนี้ก็จะ มีความสวยงาม อีกขั้นหนึ่ง นะครับเป็นจักรยานที่ เป็นถนนที่ มีความสวยงามเรื่อง มีลายการ์ตูนอะไรเงี้ยนะครับ ก็เหมือนกันกับทุกที่ ก็ รอบหนึ่งน่าจะได้ประมาณสัก สองสาม กิโลมั้ง ตัวนี้นะครับรอบไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่า ทางคดเคี้ยวค่อนข้างเยอะ นะ นี่ครับก็มี ทั้งนักวิ่งนักปั่น นะครับ มีทั้งนักวิ่งนักปั่น ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ นิดนิดนึงนะครับ อ่ะนี่วิวนะครับ วิวตรงบ่อน้ำ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับพาทุกท่านมาดู บรรยากาศ นะครับถนนการ ปั่นจักรยานตัวใหม่นะครับของจังหวัดบึงกาฬ ก็ พอดีตัวถนนรอบบึง บึงกาฬเนี่ยนะครับเขาทำการขุดลอก นะครับก็จะมี เครื่องจักรมีอะไร ขวางทางอยู่นะครับก็เลยทำให้ปั่นนั้น ไม่ค่อย เขาเรียกว่า ไม่ค่อยสะดวกนะครับ ก็เลยทำให้ ต้องเปลี่ยนมาใช้เส้นทางนี้แล้วก็ ก็ถือโอกาสพาทุกท่านนะครับมาดู บรรยากาศ การปั่นเนาะ ก็เนี่ยก็จะครบรอบแล้วนะครับ นี่ก็จะครบรอบ เดี๋ยวมากล้องไปไว้ก่อน
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากิรันทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.